คลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ New Project คลิก Create Empty นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เราทำโปรเจกต์นะครับ คลิกขวานะครับ ตรงที่ว่างนะครับ เลือก Add Instrument Track นะครับ แล้วเราเลือก VST Instrument ที่เราต้องการใช้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Halion Sonic นะครับ คลิก Add Track ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ เป็นหน้าของ VST Halion Sonic 3 นะครับ คลิกขวาที่ว่างอีกครั้งครับ คลิกที่ Add MIDI Track เข้าไปครับ ตั้งชื่อเสียงที่เราใช้งานนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นเสียงเปียโนแล้วกันนะครับ คลิก Add Track ครับ เลือกตรงนี้เป็น VST ที่เราใช้งานนะครับ เป็น Halion Sonic นะครับ คลิกตรงจุด 3 จุดนะครับ เลือกเป็น MIDI 1 แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเสียงที่ต้องการนะครับ ผมจะใช้เป็น Acoustic Piano นะครับ เราจะเลือกยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นเปียโนอะคูสติกเบอร์ 1 แล้วกันนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะรันเข้าสู่ track 1แล้วครับ ทีนี้ก็ความสำคัญนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน Channel MIDI นะครับ ให้ตรงนะครับ เราเลือกใน VST เป็น Channel ที่ 1 นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น Channel ที่ 1 ให้ตรงกันนะครับ ดังภาพนะครับ ทีนี้เราก็ได้ track ที่เป็น MIDI ของเปียโนไว้ใช้งานแล้วนะครับ 1 track นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการเสียงอื่นท่านก็สามารถคลิกเพิ่ม track MIDI เข้าไปได้อีกเรื่อยๆ แล้วกันนะครับ